สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเรียนสมบัติบางประการเกี่ยวกับ ยูเนียน อินเตอร์เซกชัน คอมพลีเมนต์ และผลต่างระหว่างเซตค่ะ สมบัติบางประการเกี่ยวกับ ยูเนียน อินเตอร์เซกชัน คอมพลีเมนต์ และผลต่างระหว่างเซต มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ถ้ากำหนดให้ A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ B เท่ากับเซตของ สอง สี่ หก แปด และ C เท่ากับเซตของ สาม สี่ ห้า หก แล้วจงหา หนึ่ง A union B หมายความว่า หาว่านำสมาชิกของเซต A กับ B มารวมกันนะคะ ก็คือเซตของสมาชิกของเซต A กับ B รวมกันนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเซตของ หนึ่ง สอง ซึ่งถ้ามารวมกันจะมี สอง สอง ตัวนะคะ ในทางเซตเราจะถือว่าเป็น หนึ่ง ตัว ดังนั้นตัวที่ซ้ำกันเราเขียนแค่ครั้งเดียว แล้วก็ สาม สี่ แล้วก็ หก แปด ค่ะ หา B union A หมายความว่านำสมาชิกของเซต B กับเซต A มารวมกันนะคะ เขียนเรียงตามลำดับจากน้อยไปหามากก็จะได้เซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด ข้อ สาม หา A union C หมายความว่านำสมาชิกของเซต A กับ C มารวมกันก็จะได้เซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และหา C union A ก็คือนำสมาชิกของเซต C กับ A รวมกันนะคะ เขียนตามลำดับจากน้อยไปมากก็จะได้เซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หา B union C นะคะ ก็นำสมาชิกของเซต B กับ C รวมกัน ดังนั้นก็จะได้เซตของ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ แปด ค่ะ และหา C union B นะคะ ก็คือนำสมาชิกของเซต C กับ B รวมกัน ก็จะได้เซตของ สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ทีนี้สังเกตข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง จะเห็นว่า A union B แล้วก็หา B union A คำตอบที่ได้มีค่าเท่ากันเลยนะคะ ก็เลยสรุปว่า A union B เท่ากับ B union A และ A union C กับ C union A มีคำตอบที่เท่ากันนะคะ ก็จะได้ว่า A union C เท่ากับ C union A และจะเห็นว่า สองคำตอบนี้ก็เท่ากันอีกนะคะ จึงได้ว่า B union C เท่ากับ C union B นะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าเราสลับตำแหน่งในการหา union กัน คำตอบที่ได้ก็ยังเท่ากันนะคะ ทีนี้มาดูการหา intersection บ้างนะคะ ถ้าเราสลับตำแหน่งกันจะยังคงมีค่าเท่าเดิมหรือไม่นะคะ ทีนี้โจทย์เดิมนะคะ แต่เปลี่ยนการหาเป็นการหา A intersection B หมายความว่าเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกของเซต A กับ B ที่มีสมาชิกเหมือนกัน หรือมีสมาชิกร่วมกัน หรือมีสมาชิกซ้ำกันนะคะ ซึ่งทั้งสองเซตนี้มีสมาชิกซ้ำกัน ก็คือ สอง กับ สี่ เหมือนกันหา B intersection A ก็คือ หาว่าทั้ง B และ A มีสมาชิกร่วมกันคือ สอง กับ สี่ นะคะ A intersection C ก็คือ หาว่ามีสมาชิกที่ใช้ร่วมกันคืออะไรนะคะ ปรากฏว่าก็คือเลข สาม กับเลข สี่ นะคะ เช่นการหา C intersection A ก็จะได้เซตของ สาม กับ สี่ หา B intersection C ก็คือหาว่าทั้ง C กับ B เนี่ยมีสมาชิกร่วมกันคืออะไร นั่นก็คือเลข สี่ เหมือนกันกับ หก เหมือนกันนะคะ คำตอบก็จะเป็นเซตของ สี่ กับ หก และสุดท้ายนะคะ C intersection B ก็จะเท่ากับ สี่ กับ หก นั่นเองนะคะ สังเกตเวลาเราตอบเนื่องจากว่าการหา intersection หรือ union นะคะ เป็นการสร้างเซตใหม่ ดังนั้นเวลาเราตอบเราจะต้องมีเซตด้วยทุกครั้งเสมอนะคะ หลายคนเขียนแต่เลขสองเลขคอมมาสี่อย่างเงี้ยไม่ถูกนะคะ ต้องใส่วงเล็บปีกกาด้วยทุกครั้ง ทีนี้อย่างข้อหนึ่งกับข้อสองคำตอบที่ได้เท่ากันเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยได้ว่า A intersection B เท่ากับ B intersection A และข้อสามข้อสี่เท่ากัน ครูก็จะได้ว่า A intersection C เท่ากับ C intersection A และข้อห้ากับข้อหกเท่ากันก็จะได้ว่า B intersection C เท่ากับ C intersection B นะคะ ดังนั้นจากสองตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ เราจะเรียกมันว่า สมบัติการสลับที่หรือกฎการสลับที่นะคะ ก็คือเราสลับตำแหน่งการหาทั้ง union กับ intersection คำตอบที่ได้ยังเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า A union กับ B จะเท่ากับ B union กับ A และเซต A intersection กับเซต B จะเท่ากับเซต B intersection กับเซต A นั่นเองค่ะ ได้กฎข้อที่หนึ่งแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ยังคงกำหนดโจทย์เดิมนะคะ แต่ให้หา A union B union C นะคะ เวลาหาเราก็จะหาในวงเล็บก่อน แต่เวลาเขียนเราจะเขียนตามลำดับนะคะ นั่นก็คือเซต A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ union กับเซต B union C นะ เราก็หาเลยนะคะ ก็นำสมาชิกของ B กับ C มารวมกัน ก็จะได้เซตของ สอง สาม สี่ ห้า หก แปด แล้วนำสองเซตนี้รวมกันนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง เซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ทีนี้ถ้าครูเปลี่ยนวงเล็บนะคะ จับคู่ก็คือเปลี่ยนกลุ่มใช่ไหมคะ จากเดิมเนี่ยหา B union C ก่อน แต่อันนี้เปลี่ยนกลุ่มนะคะ สังเกตนะ เปลี่ยนกลุ่มมาหา A union B ก่อน แล้วค่อย union กับ C นะคะ อ่า ครูก็หาตามลำดับหา A union B ก่อน เอา A มารวมกับ B ก็จะได้เซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด แล้ว union กับเซต C ก็คือเซตของ สาม สี่ ห้า หก นำสมาชิกมารวมกันก็จะได้เซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ซึ่งถ้าเราสังเกตคำตอบที่ได้นะคะ มีค่าเท่ากันเลยนะคะ ดังนั้นครูก็เลยสรุปว่า A union B union C นะคะ จะเท่ากับ A union B แล้วมา union กับ C ค่ะ ทีนี้ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เปลี่ยนเป็น intersection บ้างนะคะ ยังคงเป็นโจทย์เดิมนะคะ ข้อหนึ่งให้หา A intersection B intersection C นะคะ เพราะนั้นเราก็จะหาตามลำดับก่อนเนาะ เขียนเซต A ก็คือเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ intersection กับ B intersection C อ่า อันนี้เราหาเลยนะคะ อ่า ความหมายของ intersection ก็คือสมาชิกที่ใช้ร่วมกันใช่ไหมคะ เซตของสมาชิกที่ใช้ร่วมกันระหว่าง B กับ C นั่นก็คือเลข สี่ นะคะ แล้วก็เลข หก ค่ะ ครูก็นำมาเขียน แล้วเอาสองเซตนี้มา intersection กันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับเซตของ สี่ นะคะ ต่อไปถ้าเราลองเปลี่ยนกลุ่มมาหา A intersection B ก่อนนะคะ A กับ B มีสมาชิกที่เหมือนกันก็คือ สอง นะคะ แล้วก็ สี่ ดังนั้นก็จะได้เซตของ สอง กับ สี่ intersection กับเซต C ทีนี้มาดูอะไรเหมือนกันอีก ก็คือเซตของ สี่ นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าครูเปลี่ยนกลุ่มในการหา สอง ข้อนี้ก็ยังคงเท่ากัน ก็เลยสรุปได้ว่า A intersection B intersection C เท่ากับ A intersection B ก่อนแล้ว intersection C นั่นเองนะคะ เราจะเรียกกฎหรือสมบัติอันนี้ว่า กฎการเปลี่ยนกลุ่มนะคะ หรือ associative law นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้สองข้อก็คือ A union B union C จะเท่ากับ A union B ก่อนแล้ว union C และ A intersection B intersection C จะเท่ากับ A intersection B แล้วก็ intersection C นั่นเองค่ะ เรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม หรือกฎการเปลี่ยนกลุ่มนะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ถ้ากำหนดให้ A เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก B เท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด C เท่ากับเซตของ สาม สี่ ห้า หก นะคะ จงหาข้อที่หนึ่ง A intersection B union C อันนี้ เอ่อ ตัวที่ให้หาแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ intersection อันนี้ union นะคะ ดังนั้นเราก็หาเหมือนปกติก็คือเขียนตามลำดับเซต A ก่อน แล้วมา intersection กับ B union C นะคะ ซึ่ง B union C ก็เท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาสองเซตนี้มา intersection กันก็คือหาว่าสมาชิกที่ใช้ร่วมกันมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเซตของ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก นะคะ อ่าทีนี้ให้หา A intersection B แล้ว union กับ A intersection C อ่าก็หา A intersection B ก่อน A กับ B มีสมาชิกเหมือนกันก็คือ หนึ่ง สาม ห้า นะคะ ก็จะได้เซตของ หนึ่ง สาม ห้า ส่วน A กับ C มีสมาชิกร่วมกันก็คือ สาม สี่ ห้า หก นะคะ จากนั้นนำทั้งสองเซตมารวมกันก็จะได้เซตของ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นจะเห็นว่าทั้งสองข้อนะคะ เท่ากันเลยนะคะ ครูจึงสรุปว่า A intersection วงเล็บ B union C จะเท่ากับ A intersection B union กับ A intersection C นะคะ มาดูตัวอย่างถัดไป ถ้ากำหนดเซตเหมือนเดิมนะคะ แล้วให้หา A union B intersection C นะคะ ก็จะได้เท่ากับเซตของ A นะคะ union กับ B intersection C ก็คือสมาชิกที่เหมือนกันของ B กับ C มีเซตของ สาม กับ ห้า นะคะ จากนั้นนำทั้งสองเซตนี้มารวมกันก็จะได้เซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และถ้าให้หา A union B นะคะ intersection กับ A union C ก็จะได้ A กับ B รวมกันก็จะได้เซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด intersection A กับ C รวมกันก็จะได้เซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นำมารวมกันนะคะ เอ้ย ขอโทษ ขอโทษค่ะ นำมา intersection กันก็คือหาว่าสมาชิกที่ใช้ร่วมกันมีอะไรบ้าง ก็จะมี ศูนย์ เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นเองค่ะ ดังนั้นจะได้ว่า A union B intersection C เท่ากับ A union B intersection กับ A union C นะคะ ก็เลยได้กฎข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่สาม เรียกว่ากฎการแจกแจง หรือสมบัติการแจกแจงนะคะ distributive law นะคะ ก็ได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ A intersection B union C นะคะ เราก็แจกแจงเข้าไป A ก็จะได้ A intersection B นะคะ union กับ A intersection C นะคะ อันนี้เรียกว่าสมบัติการแจกแจง คล้ายๆกับสมบัติการแจกแจงของจำนวนนะคะ ก็คือแจกแจงเข้าไปในวงเล็บเนาะ อ่า และถ้า A union B intersection C เราก็แจกแจงเข้าไปได้ ก็จะเป็น A A union B นะคะ เขียน intersection กับ A union C นะคะ ตัวอย่างที่ เจ็ด ค่ะ กำหนด universe เท่ากับเซตของ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็ A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม ห้า และ B เท่ากับเซตว่างนะคะ จงหา หนึ่ง A union B นะคะ เอาเซต A กับเซต B รวมกัน ก็จะได้เซต อ่า เซต A รวมกับเซตว่างนะคะ ก็จะได้เซต A นั่นเองนะคะ หรือนะคะ ครูเขียนใหม่เป็นเซต A union กับเซตว่าง มีค่าเท่ากับเซต A ต่อไปเซต A intersection กับเซต B ก็เท่ากับเซต A นะคะ intersection กับเซตว่าง ก็มีค่าเท่ากับเซตว่างนะคะ เพราะไม่มีสมาชิกที่ใช้ร่วมกันเลยเนาะ ดังนั้นก็เลยได้ข้อสรุปว่า A intersection กับเซตว่างจะมีค่าเท่ากับเซตว่าง ต่อไป A union กับ universe นะคะ ก็จะได้เซต A ไปรวมกับ universe นะคะ ก็จะได้เซตของ หนึ่งถึงสิบ หรือ universe นั่นเอง ก็เลยได้ว่า A union กับ universe ก็จะเท่ากับ universe นั่นเอง ต่อไป A intersection กับ universe ดูซิเซต A กับเซต universe อะไรเหมือนกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ห้า ซึ่งก็เท่ากับเซต A เพราะยังไงก็ตาม A จะเป็นสับเซตของ universe นะคะ เมื่อ intersection กันก็เท่ากับเซต A นั่นเองนะคะ จะได้ว่า A intersection universe เท่ากับเซต A ค่ะ เราก็เลยได้ข้อสรุปว่าเรียกว่ากฎของเอกลักษณ์นะคะ หรือ identity law นะคะ นั่นก็คือ A union เซตว่างก็ยังได้เซต A นะคะ เรียกว่าเอกลักษณ์กฎของเอกลักษณ์ A intersection เซตว่างได้เซตว่าง A union universe ได้ universe นะคะ และ A intersection universe จะถ้าได้เซต A นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ แปด ถ้ากำหนดให้ universe เท่ากับ หนึ่งถึงสิบ และ A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม ห้า นะคะ จงหา A union A A มารวมกับ A ก็ได้เซต A นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า A union A เท่ากับเซต A และถ้า A intersection A A มา intersection A ก็คือสมาชิกเหมือนกัน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ห้า ก็คือเซต A นั่นเอง ดังนั้น A intersection A ก็เท่ากับ A อย่างนี้เราเรียกว่ากฎการซ้ำหรือ idempotent law นะคะ จะได้ว่า A union A เท่ากับ A นะคะ และ A intersection A เท่ากับ A ด้วยนะคะ ตัวอย่างถัดไปถ้ากำหนดให้ universe เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ และเซต A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม สี่ B เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม ห้า จงหา หนึ่ง A union A complement นะคะ A union A complement A complement หมายความว่าไม่เอาเซต A แต่เอาเอกภพสัมพัทธ์ใช่ไหมคะ ครูก็เขียนเซต A ก่อนคือ หนึ่ง สาม สี่ union กับไม่เอาเซต A อะไรที่อยู่ใน A เราไม่เอาอ่าหนึ่งเราไม่เอา สองเราเอานะคะ สามไม่เอา สี่ไม่เอา ห้า หกเอานะคะ ก็เลยได้เซตของ สอง ห้า หก นะคะ พอมารวมกันก็จะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งถ้าเราดูแล้วมันก็คืออะไรคะ อ่า มันก็คือ universe นั่นเอง ดังนั้นก็เลยได้ว่า A union A complement จะเท่ากับ universe นะคะ ก็คือเอา A union กับไม่เอา A รวมกันกลายเป็น universe นะคะ ต่อไป A intersection กับ A complement intersection นะคะ เพราะนั้นได้เหมือนเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนเป็น intersection เราก็มาดูว่ามีสมาชิกร่วมกันไหม A กับไม่เอา A จะเห็นว่าไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย ก็คือเซตว่าง ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า A intersection กับ A complement เท่ากับเซตว่างนะคะ และข้อสาม เซตว่าง complement ก็คือไม่เอาเซตว่างนะคะ ไม่เอาเซตว่างก็คือเอา U นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะได้เซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือเท่ากับ universe นั่นเอง จะได้ว่าเซตว่าง complement เท่ากับ universe นะคะ และ universe complement ก็คือไม่เอา universe เนาะ ไม่เอา universe ก็คือไม่มี ดังนั้นก็เท่ากับเซตว่าง เราเลยได้ข้อสรุปว่า universe complement complement เท่ากับเซตว่างนะคะ ก็เลยได้กฎข้อที่ เอออันนี้ อ๋อ ขอโทษนะคะ เพิ่มก่อน ยังหาไม่จบนะคะ อ่ะ ข้อที่ห้า A complement เท่ากับเซตของ เมื่อกี้เราหาแล้วเนาะ สอง ห้า หก นะคะ เราก็จะได้ว่า A complement complement อีกทีหนึ่งก็คือไม่เอา สอง ห้า หก ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม ซึ่ง A complement complement ก็คือเท่ากับเซตของ A นั่นเอง ได้ข้อสรุปว่าถ้า A complement แล้ว complement complement มาเจอ complement complement หาย ก็จะได้เท่ากับเซต A นะคะ ดังตัวอย่างนี้นะคะ ทีนี้คำถามถ้าครูเพิ่ม complement ไปอีกตัวหนึ่งเป็นแบบนี้ A complement complement แล้ว complement อีกทีหนึ่ง ก็หมายความว่า A complement complement ได้ A ใช่ไหมคะ เพราะนั้น complement อีกทีหนึ่งก็คือไม่เอา A นะคะ ไม่เอา A ก็คืออะไรล่ะ ก็คือ สอง ห้า หก ซึ่งก็คือ A complement นั่นเองนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่า complement เจอ complement complement หายก็เหลือ complement เดียวนะคะ ดังนั้นก็เลยได้ข้อสรุปว่า A complement complement แล้วก็ complement สามอันนะคะ จะได้เท่ากับ A complement อ่า ทีนี้ลองเดาถ้าเพิ่มเป็น สี่ ตัวนะคะ เพิ่มเป็น สี่ ตัว จับคู่ complement กับ complement หาย complement กับ complement หาย ดังนั้นถ้ามี สี่ complement ก็จะเท่ากับเซต A นะคะ ก็คือถ้า complement เป็นเลขคู่นะคะ ก็จะได้ A ถ้า complement เป็นเลขคี่ก็จะได้ A complement นั่นเองนะคะ ต่อไป A ลบ B นะคะ หา A ลบ B หมายความว่าสมาชิกที่อยู่ใน A แต่ไม่เอาสมาชิกที่อยู่ใน B นะคะ เอาสมาชิกที่อยู่ในเซต A เอา A แต่ไม่เอา B นะคะ หนึ่ง มีเหมือนกันไม่เอานะคะ สาม ก็มีเหมือนกันก็ไม่เอา ดังนั้นเอา A แต่ไม่เอา B ก็คือ สี่ นะคะ หรือง่ายๆ ผลต่างระหว่างเซตคือการลบนะคะ เอาตัว A เป็นตัวตั้งนะคะ หนึ่ง ลบหนึ่ง หายไป สาม ลบสาม หายไป แต่ สี่ ไม่มีตัวลบนะคะ ดังนั้นก็คง สี่ ไว้นะคะ ก็เลยเท่ากับเซตของ สี่ นั่นเอง และหา A intersection B complement หาตามลำดับนะคะ เขียนเซต A ก่อน แล้วก็หา B complement ก็คือไม่เอาเซต B แต่เอาเอกภพสัมพัทธ์ อยู่ใน B เราไม่เอา อ่ะ หนึ่ง เราไม่ หนึ่ง เราไม่เอานะคะ เพราะมันมันซ้ำกับเอกภพสัมพัทธ์เนาะ อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ อ่ะ เออขอโทษค่ะ <laughs> ครูพูดผิดนะคะ ขออภัยค่ะ B complement ก็คือไม่เอา B นะคะ แต่เอาเอกภพสัมพัทธ์ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ห้านะ หนึ่ง สอง สาม ห้า เราไม่เอา เพราะนั้นเหลืออะไรคะ สี่ กับ หก นะคะ ก็มาเขียนเซตของ สี่ กับ หก ก็จะได้ A intersection B สมาชิกที่ใช้ร่วมกันก็คือเซตของ สี่ นั่นเองนะคะ ดังนั้นจากที่ทำตรงนี้เราก็จะได้ว่า A ลบ B จะเท่ากับ A intersection B complement นะคะ A ลบ B เท่ากับ A intersection B complement นั่นเอง อ่ะ ยังเป็นตัวอย่างที่ เก้า อยู่นะคะ แต่ทำข้อ เก้า หา B ลบ A บ้าง B ลบ A เอา B ไม่เอา A นะคะ หนึ่ง ลบออก เห็นไหมคะ เอา B ตั้งแล้วลบด้วย A หนึ่ง ลบหนึ่ง หายไป สอง ลบอะไรไม่ได้ เขียนต่อ อ๋อ อันนี้ อันนี้ครูเขียนไว้ก่อนเนาะ อันนี้คือเซต B นะคะ อันนี้คือเซต A อ่ะ หนึ่ง ลบหนึ่ง หายไปนะคะ แล้วก็ สอง ลบอะไรไม่ได้ อ่ะ เหลือ สอง สาม ลบสาม หายไป ห้า ลบใครไม่ได้ ก็เหลือ ห้า นะคะ ดังนั้น B ลบ A เอา B แต่ไม่เอา A ก็คือเซตของ สอง กับ ห้า นะคะ ต่อไปหา B intersection A complement B ก็คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม ห้า intersection A complement ก็คือไม่เอา A แต่เอาตัวที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ไม่เอา A แต่เอา U นะคะ ก็คือ หนึ่ง อยู่ไม่เอา สาม อยู่ไม่เอา สี่ อยู่ไม่เอา เพราะนั้นเหลือ สอง ห้า หก นะคะ เสร็จแล้วเอามา intersection กันนะคะ สมาชิกที่ใช้ร่วมกันก็คือเซตของ สอง กับ ห้า ซึ่งปรากฏว่าทั้งสองเซตนี้เท่ากันเลยนะคะ ก็เลยได้ว่า B ลบ A เท่ากับ B intersection A complement นั่นเอง และเราจะเรียกกฎนี้ว่าเป็นกฎของ complement นะคะ หรือ complement law นะคะ มีด้วยกันนะคะ A union A complement เท่ากับ universe นะคะ A intersection A complement เท่ากับเซตว่างนะคะ เซตว่าง complement เท่ากับ universe นะคะ universe complement เท่ากับเซตว่าง A complement แล้ว complement อีกทีเท่ากับ A นะคะ และ A ลบ B เท่ากับ A intersection B complement นะคะ ครูอาจจะยกตัวอย่างน้อยนะคะ แต่ยังมีตัวอย่างที่นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในเอกสารประกอบการเรียนนะคะ หรือนักเรียนสามารถพิสูจน์เพิ่มเติมได้โดยการยกตัวอย่างเซตที่แตกต่างกันนะคะ แล้วพิสูจน์เหมือนที่ครูยกตัวอย่างให้ดูได้เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้คลิปนี้เราเรียนถึง หก ข้อนะคะ หก ข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนกฎข้อที่ เจ็ด กันค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ